เก้าสิบเก้าแชร์ไม่ถูกกับวันเนี้ย เล่นยังไงก็ไม่ถูกพูดตรงๆไม่โกหก จะไปโกหกได้ไงไพ่ดาบเห็นกันชัดๆเห็นด้วยกันไม่โกหกอยู่แล้วจะไปโกหกได้ยังไง เร็วเจ้าทั้งหลาย เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีคนมาดูเยอะขึ้นนะเมื่อก่อนไม่ถึงหกสิบสอง หกสิบสี่นะเดี๋ยวนี้มีเยอะหกสิบเจ็ดเข้ามาเร็วแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แล้วตั้งคำถามมาเข้ามาแชร์ออกไปจัดของขวัญเข้ามา เร็วเซ่ อย่าช้า เดี๋ยวมันเสียเวลาเข้าใจไหม ฮะ มันเสียเวลา เออ แชร์ออกไปเซ่แชร์ออกไปจัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแชร์ออกไปเนี่ยผมดีใจเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนดูผมเยอะขึ้นมากมายมหาศาลบอกไม่ถูก นะ จริงๆ นะ กดแชร์ออกไปเซ่แชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เออ จัดมาขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบพิมพ์เข้ามาเลยแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ไปติดตามผมได้ที่บ้านแดงนะ นะ ติดตามผมที่บ้านแดงได้ ในช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะ ผมดูแลรายการอยู่ประจำแหละกดแชร์ออกไปเซ่เข้ามากันตั้งเยอะแยะ กดแชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามสิพวกเจ้าทั้งหลาย แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม แชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามา เราก็จะดูกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะถามว่าโกหกไหมมันจะไปโกหกได้ไงเองเห็นไพ่พร้อมกันแล้วข้าจะไปโกหกยังไงล่ะ เออจะหาว่าข้าโกหกนะ ถามว่าไปเรียนมาหรือเปล่านั่นแหละความรู้ระดับไหนรู้ไหม จริงเท็จขนาดไหนนั่นคือนิสัยส่วนตัวขอบคุณมากสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบ ขอแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเจ้าทั้งหลายแชร์ออกไปแล้วก็แชร์กันออกไปอีกขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบแป้งวันนี้จะมีโชคดวงไหมนะ มีโชคนะแป้งนะเจ้ามีโชค ไพ่สิบเหรียญ เจ้าเห็นไพ่พร้อมกับข้าข้าจะไปโกหกได้ยังไง นะมีแต่คนหลอกตัวเองบอกว่าโกหกใครโกหกจะไปโกหกได้ไงนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่กับสมเด็จพุทธสิกขีที่หนึ่งนะพระพุทธเจ้าองค์แรกแห่งจักรวาลนะเออเนี่ย องค์องค์เนี่ยองค์ปฐมพุทธสิกขีที่หนึ่ง นะหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านรู้จักดีนะนะ เร็ว